สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับในปกสลากนะครับ ในงวดล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เป็นสลากสัญจรนะครับ ซึ่งก็ไปที่จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งสลากสัญจรนะครับ ก็ทุกๆวันที่หนึ่งนะครับ ซึ่งล่าสุดงวดสุดงวดล่าสุดนะครับที่เป็นสัญจรนี่ก็ไปที่โคราชนะครับเนาะอ่านะครับ ซึ่งปีที่แล้วนะครับก็ไปสี่จังหวัดนะครับเนาะอ่ะสี่งวดสัญจรนะครับ มาดูนะครับว่าสัญจรในงวดนี้นะครับ จังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีเลขเด็ดอะไรดีนะครับ อยู่หน้าปกหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ถ้าสัญจรสงขลานี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่มีอีกงวดหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นในที่ในปีห้าเก้านะครับ ปีห้าเก้าก็เป็นสัญจรเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าครับว่าเลขจะออกในตัวไหนนะครับ หลายๆท่านก็รอในสูตรนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับที่เป็นปกสลาก สัญจรนะครับ นี่แหละบางท่านก็ถูกเพราะสูตรนี้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะฮะเดี๋ยวยังไงรอติดตามสูตรนี้แล้วกัน สูตรใช้เฉพาะปกสัญจรนะครับอ่ะในคลิปนี้นะครับ ซึ่งในสัญจรในงวดล่าสุดนะครับ สัญจรในงวดล่าสุดเป็นในที่ โคราชนะครับ ซึ่ง เท่าที่ไปดูนะครับ โคราชนะครับ ซึ่ง ไปออกย้อนนะครับ เหมือนในงวดก่อนๆเนาะอืมนะครับ โคราชสัญจรก็ปีห้าแปดนะฮะ ก็คือจะไปออกเกี่ยวกับนะครับนะบุคคลดังนะครับของในโคราชนะครับ ก็ถ้าโคราชนี่ก็นึกถึงนะครับหลวงพ่อคูณเลยนะครับ ซึ่งนะครับในงวดที่แล้วก็ไปออกนะครับเนี่ย เก้าหนึ่งเนาะเนี่ยเนี่ยตรงๆเลยนะครับเนาะ อืม เนี่ยสี่หกหกเนี่ยไปออกตอนสัญจรที่ในปีห้าแปดนะครับวันที่สองนะครับสองพฤษภาคมนะครับปีห้าแปดออกสามตัวบนออกสี่หกหกเนี่ยก็ไปออกนะครับวันเกิดเนาะนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็เนี่ยในล่าสุดเนี่ยสัญจรก็มาออกอายุนะครับเนี่ยเก้า เก้าสิบเอ็ดนะครับ ก็ถ้าลองกดไปนะครับข้อมูลของจังหวัดนะครับปึ๊บอ่ะโคราชนะครับ มีเกี่ยวกับลำดับลำดับจังหวัดไหมนะครับ เจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งเก้ามีไหมเกี่ยวกับ ก็บางงวดก็ออกเกี่ยวกับนะครับลำดับจังหวัดแบบเนี้ยนะครับก็เคยออกมาหลายๆงวดอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งที่มันออกบ่อยๆเนี่ยนี่แหละ ไอ้เบอร์โทรข้างล่างนี่แหละนะครับเนาะมักจะออกนะฮะอาจจะตัดข้างหน้าตัดตรงกลางหรือตัดตรงท้ายนะเนี่ยนะครับ เจ็ดเก้าแปดนะครับเนี่ย ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะอืม นั่นแหละนะครับเนาะ ก็หวังว่านะครับในนะครับสลากสัญจรนะครับล่าสุดนะครับก็จังหวัดสงขลานะครับอ่าสงขลานะครับเมืองสงขลานี่แหละนะครับปกสลากแบบนี้หวังว่าจะออกเหมือนกันนะครับถ้าสงขลานะครับที่ผมนึกขึ้นได้เลยนะครับก็จะเป็นในหลวงปู่ทวดเนาะอืมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ย ซึ่งถ้าเกี่ยวกับจังหวัดสงขลาที่ผมนึกขึ้นได้ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเนาะ เนี่ย เนี่ยหรือว่าจะออกเกี่ยวกับวันเกิดนะครับของหลวงปู่นะฮะ ก็จะมีนะครับในที่อ่ะจดไว้เลยนะครับอ่าไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ ก็ จะเป็นนะครับวันที่สาม สามมีนา เอ้าก็ครบเนาะอ่าก็ก็มีนาเหมือนกันเนาะกับงวดล่าสุด นะครับสองหนึ่ง สอง ห้านะครับสองหนึ่งสองห้า อ่า วันมรณะก็จะเป็นในที่ในหก หกมีนาเหมือนกันเนาะ สองสองสองห้า นะครับ สองสองสองห้าอุปสมบท นะครับสองหนึ่งสี่ห้าพรรษาแปดสิบพรรษา อ่ะเผื่อตัวเลขนี้นะครับจะมาออกนะครับในงวดของวันที่หนึ่งนะครับก็ลองลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับถ้าสอง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าเดี๋ยวลองลบนะครับ ลบบวก ก็แปดสิบ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะนะใครชอบใครสนใจก็นำไปซื้อก็ ร้อยพอดีเลยนะครับ เนาะ เนี่ยถ้านำตรงนี้จับมาลบกันนะก็ร้อยพอดีเลยนะครับซึ่งร้อยก็คือ สัญจรนะครับสัญจรในปี ในปีห้าเก้านะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีห้าเก้านะครับก็จะเป็นสัญจรนะครับสัญจรที่สงขลานะครับเนาะ สัญจรสงขลาเหมือนกันนะครับ เนี่ย ในงวดนั้นนะครับออกไปในที่ในเก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ เก้า เนี่ย ศูนย์ ศูนย์เมื่อกี้เนี่ย ก็มีในอายุนะครับเนี่ยเนาะเอาตัวนี้ลบกันนะครับ ก็ไม่แน่นะครับรอบนี้อาจจะมาออกสอง ห้าเนี่ยหรือหนึ่งห้าสองห้าเนี่ย นะหรืออาจจะเป็นตรงนี้ที่จะมาออกก็ได้นะครับก็ลองลองนำไปติดไว้แล้วกันนะครับเนาะอืมเนาะเดี๋ยวก็บังเอิญนะครับเนาะนะนะครับ หนึ่งร้อยพอดีเลยเนี่ยเนี่ยก็มาออกศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ หรือว่าถ้าลองเข้าไปดูนะครับอาจจะเป็นออกเกี่ยวกับจังหวัดสงขลานะครับสงขลา อ่า สงขลานะครับเกี่ยวกับจังหวัดสงขลาที่เป็นตัวเลขนะครับ อ่าลำดับที่ยี่สิบหกอ่าอาจจะเป็นลำดับที่ยี่สิบหกไหมอ่าอันนี้ก็มีสองหรือว่าในงวดนี้นะครับจะเน้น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 สองหรือเปล่าโอ้ยจะเน้นสองหรือเปล่านะครับเนาะเออก็ลองดูนะครับหรือลำดับที่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนตัวเลขที่น่าสนใจเนาะอ่าลำลำลำดับแต่แต่มันก็ถ้ามันออกมันก็ง่ายไปหรือเปล่าเนาะอ่า ลำดับจังหวัดนะครับ อันดับที่สิบ สิบออกยากนะนะครับอันดับความหนาแน่นสิบห้าอ่ะเนี่ยเนี่ยสิบห้าก็มีในนี้เนาะ ลำดับความหนาแน่น นี่อาจจะมาตัดตรงนี้ นะครับเก้าสิบอ่ะเก้าสิบก็ไปออกใน ปีนะครับปีห้าเก้านะครับสัญจรเนาะ อืมมันจะมาออกเก้าสิบอีกมันก็จะง่ายไปหรือเปล่าเนาะอ่านะฮะเบอร์โทรเบอร์โทรนี่นะครับ ก็มีหลายเบอร์เนี่ยอ่ะมีสองเบอร์นะครับอ่าสองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งหก เจ็ดอ่าสองสองศูนย์หก สองแต่มีสองเนาะอืมสองศูนย์หกสองหนึ่ง อ่ะลองดูแล้วกันนะครับเบอร์โทรเนาะ นี่เบอร์โทรเอาตัดมาสี่ตัวท้ายแล้วกันนะครับสองศูนย์สองหนึ่งสองหกนะตรงนี้ก็สามสอง สามศูนย์ สามหกนะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเราเขียน สองศูนย์หนึ่งหกอีกเบอร์หนึ่งก็สาม สองศูนย์หกอ่ะนี่แหละนะครับ ก็ชอบเลขไหนก็นำไปจับนะครับถ้าถามผมนะครับชอบในที่ในเลขไหนนะครับชอบในที่ในเลขไหนก็นะครับอ่าเนี่ย สองหกเนาะอ่าเบอร์โทรเนี่ยมาตรงกันกับนะครับลำดับจังหวัดเนาะก็สองหก แล้วก็ในตรงนี้นะครับก็ตรงกันกับตรงนี้สองหนึ่งเนาะ สองหนึ่งนะครับ วันเกิดเนาะวันเกิดหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็อ่า แปดศูนย์เนาะแปดศูนย์เนี่ย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า อ่ะนี่แหละนะใครชอบลองซื้อไปสี่คู่นี้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับจะไปหลายตัวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้หรืออาจจะเอาในงวดนี้แหละที่เป็นสัญจรเนี่ยครับ ลองลองนำรางวัลที่หนึ่งมาสลับกันดูแล้วกันนะครับตัวเลขมีอยู่แค่นี้แหละนะครับเก้า เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์เนาะอ่านะครับเป็นสอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง เก้า สอง ศูนย์นะสอง ศูนย์นะครับอ่ามีอยู่ในเบอร์โทรนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่แหละลองลองวนสลับกันไปอยู่ในหกตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นสลากสัญจรที่ออกในปีห้าเก้านะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเนาะปีห้าเก้านะครับเป็นสัญจรสงขลาเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอในปกสลากนะครับสำหรับจริงๆนะเดี๋ยวมาส่องดู ชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อจะเห็นเป็นเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับที่เกี่ยวกันกับหน้าปกนะผมว่าตัวเลขก็อยู่ตรงหน้าปกนี่แหละนะครับเนาะใครเห็นเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะหรือถ้าไหนที่นึกถึงเกี่ยวกับสงขลานะครับสงขลานึกถึงเกี่ยวกับคนดังบุคคลดังจังหวัดสงขลาก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับเนาะบุคคลดังมีท่านไหนอีกนะครับหรือมีเกจิพระอาจารย์ดังท่านไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับแต่ที่เท่าที่ผมนึกได้ก็หลวงปู่ทวดนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ